แม่เวียร์ ศุกลวัฒน์ตอกกลับคอมเมนต์หลังฝากบอกลูกสะใภ้ในเรื่องนี้ หวานชื่นเป็นสามีภรรยาที่ถูกต้องอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับเวียร์ ศุกลวัฒน์และวิกกี้ที่เข้าพิธีวิวาห์เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา เวียร์และวิกกี้ก็ทยอยโพสต์ภาพและความในใจผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเช่นเดียวกันกับคุณแม่ของเวียร์ โพสต์ภาพบรรยากาศงานแต่งงานของลูกชาย พร้อมด้วยข้อความผ่านในอินสตาแกรมระบุเอาไว้ว่า ขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานเป็นสักขีพยานฉลอง มงคลสมรสของลูกเวียร์และลูกวิกกี้ พร้อมด้วยคำอวยพรที่เป็นมงคลยิ่ง แม่หวังว่าลูกจะจดจำข้อคิดต่างๆในการใช้ชีวิตคู่ และนำไปเป็นแรงบันดาลใจ และพลังในการสร้างครอบครัว ให้มีความสุขความเจริญยั่งยืนนะคะ และเจ้าภาพก็ต้องขออภัย หากมีสิ่งใดที่ดูแลไม่ทั่วถึงด้านชาวเน็ตก็ได้แสดงความเห็นกันมากมายอาทิเช่น ให้พวกมันจุกอกตายไปเลยค่ะ รักครอบครัวคณารถทุกคน คุณแม่ก็เลือกที่จะตอบชาวเน็ตรายนี้ ซึ่งทางด้านคุณแม่ของหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ได้เข้ามาตอบกลับคอมเมนต์นี้ด้วยการส่งอีโมจิรูปหัวใจสามดวง เรียกว่าเป็นการตอบกลับประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้น หลังงานแต่งงานของลูกชายจากคุณแม่เป็นครั้งแรก และงานนี้ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีดราม่าถมใส่รัวๆ แต่บอกเลยว่าทำอะไรกับเวียร์และวิกกี้ไม่ได้ และล่าสุดวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา ทั้งคู่ก็ได้โพสต์ภาพโชว์ความคลั่งรักจัดหนักจัดเต็ม โดยหนุ่มเวียร์มีแคปชั่นประกอบด้วยว่า บอกเลยว่าแต่งอะไม่ค่อยเหนื่อย แต่เต้นเหนื่อยกว่าเยอะเลย ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านจากใจเราสองคน ไว้ค่อยๆลงรูปกันเรื่อยๆด้านเจ้าสาวก็แฮปปี้สุดๆ วิกกี้ก็ได้โพสต์ภาพตอนคุณสามี วิดพื้นแสดงความรักก่อนผ่านประตูเงินประตูทอง พร้อมแคปชั่นบอกว่า โมเมนต์น่ารักน่ารักของเจ้าบ่าว และต้องขอขอบคุณพี่ๆช่างภาพที่เก็บความทรงจำนี้ให้ทุกคนได้ดูกัน